ดูดวงชาวราศีกันย์ครับงูดำมาเตือนครับดวงนี้ไม่ต้องกลัวใคร จะกลัวทำไมล่ะครับผมในเมื่อท่านมีบุญกุศลวาสนาชาวราศีกันย์ก็รู้อยู่แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียน ครับกลัวทำไมเขาต้องกลัวเรา ถ้าผมเขาต้องกลัวเรา เอาชาวราศีกันย์ใครกลัวใครกันแน่ดวงท่านเป็นยังไงอัศวินขี่ม้าถือดาบแต่สิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำก็คืออย่าจิตตกเอาจะจิตตกปัญหาต่างๆก็มารุมเร้าหมอซันแนะนำครับผมไผ่ลีพินาศครับผมให้คือเขิมก่อนไผ่ลีพินาศท่านก็รู้อยู่แล้วครับลองไปหาข้อมูลดูนะจ๊ะ ครับไผ่ลีพินาศแปลว่าอะไรครับผมศัตรูหมู่มารพินาศโบราณโบราณก็ว่ากันอย่างนั้นแล้วทำไมเราไม่พกติดตัวไว้ ใช่หรือไม่หมอซันก็แนะนำเลย คุณพกติดตัวไว้ดิ ครับผมครับพระไผ่ลีพินาศวัดบวร ครับผมวัดไหนก็ได้นะบอกไว้ก่อนนะ ครับผมพระผงครับผมไผ่ลีพินาศมีเทวดาครับอันนี้เป็นความเชื่อนะจ๊ะ ครับผมพกติดตัวไว้ครับผม250บาทส่งฟรีศัตรูหมู่มารพังพินาศครับเป็นพลังสายขาวย้ำก่อนถ้าเขาคิดดีมาเขาจะได้ดีครับถ้าท่านอยากให้คิดร้าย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 อย่างเดียวคิดดีก็ได้ร้ายไม่ต้องไปสายดำ <laughs> ไม่ใช่สายหมอซัน สายขาวพุทธคุณ นะครับผมศิษย์หลวงปู่นะครับผมต้องสายขาว นะครับเทวดาคอยโดนบันดาลเทวดาก็โดนบันดาลให้พังได้เหมือนกันนะก็มาร้ายมาร้ายเองก็เอาไป ครับผมก็ตัดภัยลีพินาศเนี่ย ครับผมแล้วก็เหรียญพระปางปราบมารเคยรู้จักมารไหม มารที่เข้ามากระซิบข้างหู กระโดดเลย ต่อยมันเลยผลักมันเลยถ้าเป็นคนก็ไอ้นี่ไอ้ตัวยุ มารเนี่ยตัวยุเลยบอกได้เลยครับถ้าท่านบอกถามหมอซันมารเป็นยังไงอาจารย์มารมันเข้าสิงเองไงเวลาเองโกรธมากๆใครขับรถปาดหน้าเหยียบคันเร่งหู จะไปชนกับเขาโกรธแตก โอ้โห นั่นน่ะมารเข้าสิงครับผมแล้วเวลามารเข้าสิงเป็นไงเป็นบ้าไงครับ เคยเจอไหมคนเป็นบ้าเป็นอะไรวะข้าเป็นอะไรวะ มันไม่ใช่ตัวคุณ มันคือมารเข้าแทรก ครับผมเพราะว่าจิตใจมนุษย์ที่บังเกิดเนี่ยมันมีบุญกุศลวาสนาอยู่แล้ว แต่ว่าพวกนี้มันมารมันเข้าแทรก ก็ต้องพบปางปราบมาร ครับปางปราบมาร250บาทเหรียญเก่านะจ๊ะ ทักไลน์มาครับบางคนเรียกเหรียญแก้กรรม ครับผมก็มารมันเข้ามาเยอะกรรมมันเยอะ กรรมมันเยอะแล้วก็พระปิดตา เรา250บาทปิดรูทวารทั้ง9นะครับผมทักไลน์มา sunny4289 ทักไลน์มาหาหมอซันนะจ๊ะ sunny4289 นะครับผมครับส่งฟรีด้วยนะครับองค์ละ250บาท นะจ๊ะครับผมถ้าใดจะดูดวงหมอซันนะครับผม200บาท2คลิปให้ครับผมดวงชะตาของท่านมาดูดวงกัน อัศวินขี่ม้าถือดาบ เป็นไง ใจถึงสิครับ ก็เข้ามาสิครับผมกลัวพี่เหรอคะ ถ้าเป็นผู้หญิงผมกลัวคุณเหรอคะเดี๋ยวใครไม่รู้ใครจะเล่นใครกันแน่ครับถ้าเป็นหมอซันหมอซันวิ่งหนีเลย หมอซันกลัวผู้หญิงมากที่สุด ผู้หญิงน่ากลัว ครับผมครับไม่ใช่ผู้ชายกลัวผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้หญิงกลัวผู้ชายแล้วนะเดี๋ยวนี้สลับกันนะผู้ชายกลัวผู้หญิง <laughs> ยุคใหม่ ผู้ชายกลัวผู้หญิงกลัวผู้หญิงเดี๋ยวจบโดนเข้าไปปิดประตูห้องขังเลย <laughs> ออกไม่ได้หมอซันเสร็จแน่ๆแล้วต้องระวังเดี๋ยวนี้หมอดูยังต้องระวัง <laughs> ปิดประตูขังเสร็จแน่หมอซันเสร็จ <laughs> แล้วพูดเล่นนะจ๊ะแล้ว250บาทไอ้เมทักไลน์มานะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเป็นไง The Star ดวงใหญ่ไหมใหญ่ไงครับดวงท่านคือ The Star ท่านเชื่อหมอซันไหมอะ ผม The Star นี่นะผมนี่นะ The Star อาจารย์ ก็คุณกำลังทำนายดวงอยู่หมอซันก็ทำนายคุณ The Star ไงเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะต้องรับพลังบวกแล้วท่านไม่เชื่อเรื่องพลังบวกไม่ได้นะครับถ้าท่านไม่เชื่อนะท่านไม่ใช่สายมู ครับผมท่านไม่เชื่อท่านไม่ใช่คนดูดวงเอาง่ายๆแล้วคนดูดวงก็ยังไงสาธุขอน้อมรับสิ่งนี้นะสาธุขอน้อมรับสิ่งนี้นะถ้าดวงเขาตกตำแหน่งดีนะ เขาน้อมรับเขา ส่งเสริมตัวเองเลยนะ พวกนี้ก็จะเชื่อมากเพราะฉะนั้นหมอซันไปก็เหมือนกันคนใครคนไหนทำบุญมันต้องยินดีจริงๆนะสาธุอนุโมทนาสาธุ ครับผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะบางคนบอกว่าทำทำไมทำไมเลอะเทอะเลอะเทอะไอ้พวกนี้ ติงตอง หลวงปู่บอกไว้ โมทนาบุญเนี่ยนางวิสาขาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ครับแค่โมทนาบุญ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตา The Star ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับมีจริง ครับกรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกับคนไม่ดีคนจังไรนะขออนุญาตนะ ตบปากก่อน ไม่ชอบพูดคำนี้ครับแต่เผลอพูดไป เพราะว่าคนแบบนี้มัน ไม่รู้จะพูดเอ่ยเปรียบกับคำไหนไม่รู้จะเปรียบคำไหนแต่ The Star ของท่านน่ะกรวดน้ำเนี่ยท่านต้องเลือกคบคน เลือกคบในที่นี้ก็คือเลือกที่จะอยู่ด้วยเคยอยู่ไหมอยู่กับคนเนี่ยโคตรจนเลย ครับผมอยู่กับคนนี่โคตรจนเพราะอะไรมันมีผี เขาไปดึงมาครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่รุ่นแบบรุ่นหมอซันรุ่นเด็กๆไม่ค่อยเจอ จริงๆนะจากประสบการณ์ของหมอซันเลยนะไม่ค่อยเจอเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วแต่ถ้ารุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ย เจอกันเยอะมากใครอยู่ใกล้นี่พังพินาศเขาเรียกว่ากาลกินีมันมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่เพราะฉะนั้น The Star สำคัญมากต่อให้ท่านดวงชะตาเปิด ท่านเจอเรื่องพวกนี้สวย ซวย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 หลักขวม ซวยมันอั้นมากๆเดี๋ยววันหนึ่งมันจะพุ่ง ผีก็ฉุดไม่อยู่เหมือนกันแต่เมื่อโอ้โหกว่าจะผ่านมาได้อาจารย์ผมโคตรเหนื่อยเลยผมตอนนี้อายุ60กว่าจะผ่านมาได้เนี่ย ผมเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ก็มันตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แต่ว่ามันโดนปิดเอาไว้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านต้องสิ่งต่างๆท่านต้องรับพลังบวกเข้าไว้แต่รับอะไรโดนพลังลบกดเอาไว้ มันสู้ไม่ได้ครับให้พระเครื่องเต็มคอเลยยังสู้ไม่ได้เลยครับผมหมอซันลองมาแล้วพระเครื่องเต็มคอเลยนะครับแต่ว่าพลังสิ่งชั่วร้าย มันสู้ไม่ได้ไม่ใช่พระเครื่องเรายิ่งใหญ่สุดอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันมากดในดวงชะตามันโอ้โห มันแย่ไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆสิ่งที่ดีที่สุดท่านคือวิ่งหนีครับผมและก็พบของดีอธิษฐานจิตขอให้ข้าพเจ้าวิ่งหนีทันใช้คำนี้ ขอบารมีองค์พระไพรีพินาศขอให้ข้าพเจ้าวิ่งหนีคนผีคิดร้ายวิ่งหนีไปไกล วิ่งไปไกลครับผมเราไม่อยู่ใกล้มัน ต่อให้ท่านมีพระเต็มตัวดวงก็สวย ครับผมมันเจอสิ่งเหล่านี้มันสิ่งจังไร โยนทิ้งก่อน ครับผมเพราะฉะนั้นในดวงชะตาท่านจะเปิดนะเพราะว่าในช่วงชะตาบางช่วงเนี่ยบางคนบ่นเยอะบ่นเยอะหมอซันก็จะบอกว่าถ้าท่านตกตำแหน่งสิ่งไม่ดีนะท่านออกมาเลย ท่านวิ่งหนี แล้วท่านไปอยู่ตำแหน่งดีต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีไอ้นี่รวยอยู่คนเดียว เพราะอะไรเทวดาโดนจิตโดนใจ ครับผมท่านจะบอกเศรษฐกิจไม่ดี แล้วทำไมไอ้นี่รวยจัง <laughs> นี่รวยไม่หยุดเลย รวยไม่หยุดเลยเศรษฐกิจก็เขาไปขายแบบนี้กันหมดแล้วคุณก็ไปขายดิทำไมคุณไม่ไปขายเพราะว่ามันโดนปิดเอาไว้ไงแล้วอันนี้เป็นความเชื่อของดวงชะตาเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายพบพระปางไพลีพินาศ เขาบอกอธิษฐานจิตขอคนผีคิดร้ายจงออกไป นะพอเข้าใจความหมายหมอซันยัง ถ้าจะดวงเปิดเองต้องอย่าอยู่ใกล้กับคนจุดๆครับผมเองต้องอยู่พลังบวก นี่แหละที่เขาบอกว่าอยู่คบคนเนี่ยดูให้ดีไม่ใช่คบที่นิสัยอย่างเดียวนะนิสัยดีคบได้น่ารัก แต่ แม่งดวงซวย <laughs> แต่ว่าส่วนมากคนนิสัยดีจะดวงดีหมด ไอ้คนนิสัยไม่ดีมันมีอะไรบางอย่างซ่อนลึกอะ มันซ่อนลึกกันต่อหน้า ดีสารพัดดีแต่ลับหลังนี่โอ้ยภูตผีปีศาจนางมารร้ายนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง ครับผมในตำราจีนว่ามาเลยนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง อีไปจากอ้วเลี้ยว <laughs> ก็คือความยากจนแล้วพวกนี้มันอยู่ใกล้วิบัติ ชิป โอ้โหพังวินาศชิบหาย ตบปากอีกรอบ วันหนึ่งไม่ทำอะไรนั่งตบปากด้วย เพราะว่าดูดวงไงดวงเราต้องพูดถึงพวกนี้เราไม่อยากพูดถึงหรอก แล้วผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาดวงชะตานั้นจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคไปพลังบวกดีก่อนนะจ๊ะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอยู่ให้เป็นนะ FC หมอซันอยู่ให้เป็นนะผมอยู่เป็นท่านรวยจริงๆนะหมอซันบอกให้นะ ไม่มีสิ่งใดที่หยุดพลังบวกได้ รวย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 จริงๆจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทอง เศรษฐกิจไม่ดีท่านยังไปตกตำแหน่งยืนดีอยู่คนเดียวเคยเจอไหมลูกดวงหมอซัน รวยอยู่คนเดียวเว้ยบอกอาจารย์ผมรวยอยู่คนเดียว เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแต่รวยได้เว้ย เองแม่งสุดยอด เดี๋ยวแม่งสุดๆผมตามอาจารย์บอก ผมเจอคนไม่ดี <laughs> ผมวิ่งไอ้นี่ดวงซวยผมไปผมไม่เอาคนดวงซวย <laughs> ครับถามว่าผิดไหมมันก็กึ่งๆนี่ <laughs> ก็เราไม่สนใจใครเราต้องว่ายน้ำก่อนนะ ว่ายน้ำให้เฮงเราว่ายน้ำให้ปังถ้าคนดวงซวยมาปุ๊บพูดพลังลบผมเดินหนีเลยผมไม่เอาพลังลบผมเอาแต่พลังบวกอันนี้สำคัญมากนะถ้าท่านอยากพลังดวงเปิด ครับผมพลังลบมาเรื่อยๆเฮ้ยทำไมดวงซวยวะออเดอร์หายไปไหนวะ ลูกค้ากูไปไหนหมดวะ แล้วผมทำไมวันนี้ขายไม่ได้แล้ววะ เดินเข้ามาทักตั้งแต่เช้าเลย บอกแม่งขายไม่ดีเลยว่ะโอ้ขายไม่ดีเลยเศรษฐกิจอะไรไม่รู้พูดแต่เช้าเละหมดแต่คนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแต่รวยเอารวยเอา นะรับพลังบวกครับผมมันจริงนะมันส่งผลตั้งแต่เช้าไม่เชื่อไปถามพ่อค้าแม่ค้าดูดิ แล้วผมพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไง ถ้ามาเปิดบิลตอนเช้านะเจอลูกค้านะพูดหวานๆนะแม่ค้าสวย หล่อจังเลยคุยหวานๆส่งไปส่งมาโอ้โหมันเจอทั้งวันเลยอาจารย์หนูเจอแบบนี้ทั้งวัน ครับผมแต่ถ้าเจอคนกวนตั้งแต่เช้า <laughs> พังเละตรงไปเป็นเดือนนะครับยิ่งเจอภูตผีปีศาจเข้ามาด้วยโอ้โหไม่ต้องไปขุดไปเกินครับผมกว่าจะพลิกชะตาชีวิตได้ไปไหว้เก้าวัดเก้าวาอาบน้ำมนต์เลย ครับผมนั่นคือดวงชะตาครับผมสิ่งเหล่านี้แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะจ๊ะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ FC หมอซันรับพลังบวกไว้ครับ ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ